สวัสดีค่ะ มาพบกับไพ่3ใบทำนายกันนะคะ 7 ดอกแดงค่ะ โจ๊กเกอร์ดำค่ะ แล้วก็ 6 ดอกจิกค่ะ ไพ่นี้บ่งบอกถึงการได้ไปเที่ยวเตร่เฮฮากับเพื่อนฝูงนะคะ แต่นะคะก็มีงานเข้ามาร่วมเกี่ยวด้วยนะคะ นั่นก็คือให้เราตั้งใจที่จะอธิษฐาน แล้วก็ตั้งใจที่จะลบในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ลบๆออกไปจากจิตใจ ออกไปจาก ความรู้สึกบางอย่างหมายถึงว่าคุณจะมีการแยกแยะระหว่างเรื่องเที่ยวกับเรื่องงานเป็นเรื่องหลักเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือขึ้นอยู่กับการปลูกฝังของคุณเองนะคะ ว่าคุณจะเลือกเป็นสิ่งใด เพราะคุณมีโอกาสเลือก2อย่างได้ค่ะ แต่คุณต้องแบ่งให้มันถูกต้องค่ะ ไพ่เตือนว่าหากเลือกเพื่อนนั่นก็คือไม่จีรังยั่งยืนค่ะ นั่นคือความตายค่ะ แล้วก็ไพ่เตือนว่าหากเลือกการทำงานหรือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ นั่นคือความสุขในชีวิตของคุณค่ะ ฝากกดติดตามฝากเขียนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ